ยิ่งดึกยิ่งปัง779ก็ทำมาแล้วคืนนี้เชิญปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมามาเพราะว่างวดนี้ต้องการจะถวาย พระแก้วมรกตนาคปกเก้าเศียร ฉันเลยต้องอัญเชิญปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมามาในคืนนี้ ไลฟ์สดนี้ทุกคนจำแล้วฟังไว้นะ งวดที่แล้วเจ๊จับปิงปองได้779งวดนี้ทุกคนเป็นพยานให้เจ๊ทุกคนที่ดูเจ๊จนจบไลฟ์สดเป็นพยานให้เจ๊นะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ๊จะลบไลฟ์สดออกเอาแค่คนที่มีบุญสัมพันธ์โอเคไหม เอาแค่คนที่มีบุญสัมพันธ์นะทุกคนนะ ทุกคนขาเอาแค่คนที่มีบุญสัมพันธ์นะแล้วจำไว้อย่าส่งเลขเจให้ใครเพราะคนอื่นเขาไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กับเจเลขหลุดนะเจ๊บอกเลยได้เลขเจแล้วรีบซื้อรีบนู่นนี่นั่นเลยนะแม่ไม่ต้องให้เจพูดเยอะ932 คนใครเข้ามาทันช่วงอารตีไฟการขอพรเทพเทวดาแล้ววันที่1 กุมภาเป็นวันไหว้พระพิฆเนศเป็นเหมือนวันเกิดพระพิฆเนศเป็นวันสำคัญมากในวันที่1 กุมภาเป็นวันเกิดพระพิฆเนศนะคะแล้วเจ๊เนี่ยลูกรักพระองค์เลยพระองค์บันดาลดลให้เจ๊ตั้งแต่อายุ18จนตอนนี้ ร่วมกันนะทุกคนนะอารตีไฟขอพรองค์พระพิฆเนศ พิมพ์คำว่าโอมขึ้นมานะคะทุกคนค่ะ พิมพ์คำว่าโอมขึ้นมานะคะทุกคนตั้งจิตดีๆนะเจ๊บอกก่อนตั้งจิตดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเข้าวันที่1เป็นวันเกิดพระองค์แล้วตั้งจิตดีๆแม่ใครพิมพ์คำว่าโอมขึ้นมาโอมคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จใครพิมพ์โอมขึ้นมาเจ๊ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกคนนะ เข้าดูตอนจับปิงปองก็ยังไม่สำคัญเท่ากับเข้าดูช่วงที่เจ๊อารตีไฟขอพร องค์พระพิฆเนศพระแม่รัศมีองค์พระแม่อุมาองค์พระแม่สุรสวตีพระนารายณ์บารจี แล้วก็ องค์เบกุล่านะทุกคนนะผู้ถือกุญแจห้องสมบัติพระแม่รัศมี ทุกคนขาพิมพ์คำว่าโอมขึ้นมาค่ะเดี๋ยวเจ๊ขออารตีไฟนะ ร่วมแรงร่วมใจกันนะทุกคนนะงวดนี้รอบที่แล้ว779รอบนี้เอาอีก งวดนี้เอาอีกนะ พิมพ์โอมขึ้นมาเจ๊ขอให้สำเร็จทุกคนนะ เถิดพระองค์เจ้าขาจะได้ร่วมสร้างบุญบารมีบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกัน ขอพระองค์จงสถิตอยู่ที่ตัวลูก ขอพระองค์จงสถิตอยู่ที่ตัวลูกขอพระองค์จงสถิตอยู่ที่ตัวลูก โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการค่ะ และยินดีกับคนที่เข้าดูทันเจอารตีไฟ นะคะ ทุกคนค่ะ ดีใจด้วยกับทุกคนที่เข้าดูเจทันเจอารตีไฟขอพรเทพนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันเกิด น่าจะเป็นวันเกิดพระพิฆเนศเป็นวันไหว้พระพิฆเนศนะคะพรุ่งนี้เป็นวันที่1วันหวยออกไม่พอยังเป็นวันไหว้พระพิฆเนศนะเจ๊ขอให้พระองค์อวยพรทั้งเจ๊และลูกเพจเจ๊ให้โชคดีทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วนะโชคดีมาก เจ๊ดีใจมากนะใครที่เข้ามาทันเจ๊อารตีไฟนะคะทุกคนอยากให้เข้ามาทันกันทุกคนเพราะว่าจะได้โชคดี จะได้โชคดีเหมือนกันทุกๆคนนะคะทุกคนขาเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้มองมาที่เรานะทุกคนนะ ทุกคนก่อนที่เจ๊จะจับปิงปอง ก่อนที่เจ๊จะจับปิงปองในค่ำคืนนี้นะคะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์นะคะรอบที่แล้วทุกคนคงรู้และเห็นกันทุกคนอย่างเห็นด้วยตาเนื้อกับทุกคนว่าเจ๊จับปิงปองได้9ได้797เนาะทุกคนเนาะแล้วรัฐบาลไทยออก779สำหรับค่ำคืนนี้เจ๊เตรียมตัวมาอย่างพร้อมมาด้วยชุดสีเขียวเหนียวซับ นะคะ มาด้วยชุดสีเขียวเหนียวซับนะแม่เพราะวันนี้สีเขียวเป็นกำลังวันเป็นสีแห่งโชคลาภของวันนี้นะคะมาด้วยชุดสีเขียวเหนียวซับนะแม่อย่าลืมนะแคปแล้วไว้เป็นพยานให้เจ๊นะเพราะเดี๋ยวเจ๊จะลบไลฟ์สดออกนะทุกคนนะ ขอคัดสรรเฉพาะคนที่มีบุญสัมพันธ์ ทุกคน เร็วแม่อย่าช้าเจ๊เสียวรัฐบาลไทยงวดนี้เบิ้ลเว้ยเธอเอาจริงๆนะกลัวมากเลยอะ กลัวมากเลยนะเอาจริงๆงวดที่แล้วสีชมพู ทุกคนขา ขอหัวใจแล้วกดแชร์ให้เจ๊หน่อยค่ะแล้วพิมพ์นะก่อนที่เจ๊จะจับปิงปองเตรียมตัวนะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ออกในวันเสาร์พรุ่งนี้นะคะพิมพ์เลยนะคะสีแดงนำโชคพรุ่งนี้ใส่สีแดงเท่านั้นสีห้ามใส่สีฉุดดวงคือสีดำพรุ่งนี้งดสีดำนะคะพรุ่งนี้สีแดงนำโชคค่ะ สีแดงนำโชคค่ะวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์สีนำโชคคือสีแดงปู่เวทค่ะทุกคนขาตามตารางทัศสีของปี68วันเสาร์ใส่สีแดงวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ 2568ใส่สีแดงนำโชคค่ะทุกคนสีฉุดดวงใส่แล้วไม่เฮงคือสีดำงดใส่สีดำทุกคนขา 1,200 คนพิมพ์คำว่าสีแดงนำโชคค่ะแล้วเดี๋ยวเจ๊จะเริ่มแล้วนะทุกคนนะ ทุกคนมาค่ะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมให้เจ๊หน่อยส่งกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะเดี๋ยวเจ๊ทำสมาธิก่อนนะทุกคน ทุกคนงวดนี้เจ๊ขอให้เราโชคดีนะขอบุญกุศลที่ทำหนุนนำให้เจ๊และลูกเพจดวงดี ขอให้โชคดีกันนะทุกคนนะไม่ว่าจะมาตัวตรงที่เจ๊จับได้หรือจะมาตัวแปลงที่เจ๊แปลงได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีขอบุญหนุนนำขอบารมีปู่เวทบารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาบารมีทวยเทพทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายขอให้ลูกได้ถวายพระพุทธรูปนาคปกเก้าเศียรอีกครั้งเถิดเจ้าค่ะ เมตตาลูกและลูกเพจด้วยเถิดสาธุ ทุกคนเจ๊ขอให้โชคดีนะ ทุกคนมา เดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตเขียนเลขไว้ก่อน ฟังนะแม่ฟังเจ๊นะ ตัวแรกค่ะ อุ้ย สวยอยู่นะ สวยอยู่เนอะ ขอ3ตัวตรงพอค่ะรางวัลที่1เจ๊เอาไป <laughs> ให้เจ๊ก่อนเถอะนะคะทุกคนอ่ะถ้าฉันถูกไว้1เธอเข้าไปเลยค่ะ รับเข้าไม่อั้นเด้งออกก็ไม่อั้นใช่ไหม <laughs> แรงมากอีอะไรเนี้ยนะมึงรู้ใจเจ๊จริงๆ มึงรู้ใจกูจริงๆรับเข้าไม่อั้นเด้งออกก็ไม่อั้นแรงมาก รับเข้าก็ต้องดูด้วยไม่ใช่ไปรับมิจฉาชีพแม่เราก็ต้องดูด้วยนะคะเอาคนที่แบบมีหน้ามีตาจริงๆเนาะไม่ใช่มิจฉาชีพโปรไฟล์มาเอามั่วซั่วไปหมดนะฮะ สาธุ เอาแม่ตัวที่2ค่ะ ทุกคน เอาเป็นว่า เพิ่งติดตามครั้งแรกขอให้มีโชคลาภร่วมกันแม่เอาเป็นว่านะไม่ว่างวดนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะเข้าหรือไม่เข้า โปรดรู้ไว้ว่าเจ๊ทำสุดความสามารถแล้วในค่ำคืนนี้แล้วก็ขอแบบทุกครั้งจริงๆที่ทุกคนเห็นที่เจ๊นั่งขอเนี่ยก็คือ จริงๆขอไปแล้วแม่ขอไปตั้งแต่ก่อนขึ้นไลฟ์แล้วนะทำพิธีแล้วนะคะทำพิธีบวงสรวงปู่แล้วนะคะขอปู่แล้วอะไรปู่แล้วนะคะแต่แค่มานั่งไลฟ์สดแล้วขออีกรอบนึงแค่นั้นนะคะขอซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคนเจ๊อะไม่รู้หรอกว่าเลขมันจะออกอะไรแต่มันออกเองทุกวันเจ๊ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรวะทำไมมันถึงออกขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่รู้อ่ะเธอมันก็ออกจริงๆสาบมันก็ออกจริงๆอ่ะเจ๊ก็ไม่รู้นะเอาจริงๆ อาจจะเป็น เจ๊ก็พอจะรู้แหละแต่บางที คนที่เขาแบบไม่ได้เชื่อเขาก็อีนี่เป็นบ้าป่ะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ป่ะว่าโอ๊ยทำไมอีคนนี้ จริงหรออะไรเงี้ยบ้าหรือเปล่ามานั่งซื้อเลขปิงปอง ไปซื้อเลขคำนวณดีกว่าเลขคำนวณนี่สิเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยคนเขาจะคิดเลขคำนวณสิมีสูตรมีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมบางคนเขาไม่รู้อ่ะเขาก็จะคิดว่าไปซื้อเลขสูตรดีกว่าเพราะเลขสูตรเป็นเลขที่แบบทำขึ้นมาอะไรเงี้ยปิงปองจับเข้าไม่เข้าใครจะไปรู้อะไรเงี้ยบางคนเขาก็คิดอย่างนี้ไงทุกคนแต่สำหรับคนที่เขารู้จักเจ๊เนี่ย แคปสวยๆก่อนเร็วๆเดี๋ยวจะให้แคปไปเต็ม แคปสวยๆ จะให้แคปใบเต็มแคปสวยๆก่อน จบ ทุกคนค่ะงวดนี้เจ๊ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ปิงปองรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก187ค่ะ187ค่ะ18 17 87กัน1337และอัดเบิ้ล1177ค่ะ อัดเบิ้ล1177ค่ะงวดนี้ระวังเลขหาม181 131 737 787ค่ะทุกคนค่ะงวดนี้จะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะฝากร่วมบุญปล่อยปลาด้วยนะแม่ เบิ้ลมาเหมือนลาวแน่ๆเจ๊ยังคิดอยู่ขนลุกเลยนะนี่อัดเบิ้ลเลยแม่งวดนี้นะคะปิงปองปู่187ค่ะ187ค่ะ187 137 787 181 131 737 17 18 87 13 37 11และ77ค่ะ